สวัสดีครับมือสูงค่มามือสูงวันหยุดพักผ่อนนะครณะเนะมื่อใดอ่าเมื่อใดก็ตั้งปีน้องอะไรโอ้ยก็เฮาคาอ่เาเฮาคาอาจนัดพบเนะะี่ยนัดพบก็คือเหมือนจะงว่าอ่เาเฮาคานัดมาพบมาทบกันแถวก็เตะมากินปิกนิกกันในสวนลำไย,ยในนะะนะี่ครับเนาะตีอองตีอันตั้งอ่ะสารพีนี่นะครับอะไรครนะับเนาะในก็เนี่ยกำเฮาคาอ,อ่านกับตัวคณะนะว่าเฮา เอาอย่างมาหลายๆไงอ่าอ,อันนี่ขนาดอันนี้ข้าวเหนียวข้าวนึ่งเนะเาะข้าวนึ่งเขาก็นึ่งมาใหม่ๆร้อนๆเลยเหีขาก็ในในก็เตรียมมีสางหลายๆีย่อันนี้เขาตากต่อันนี้คือพริกพริกแกงท้ยใหญ่เนาะอ่ามะเขือส้มเหี่ยวก็ตั้งอ่า,หลา,ห,ลาหลายๆหลายๆเมี่ยวเียวก็ผสมกันมาเหี่ยวก็เขาขาดดัดแต่มาเฮ็ด ป, الب, ปลาออบนี่ะปลาออบก็คือเหมือนจะเรียว่าปลาแฝกงบเหมก็ว่าอะไรอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสามรสเนาะเห็นอันนี้เป็นปลาทับทิมอันนี้เป็นปลาทับทิมแล้วเขาคาดีมะเร้าเกลือนี่ครับนี่ค่ะบนี่ก็เกลือก็อยู่นะอ่ะเขาคาดีป้อนกันมาใส่ไผ่ก่อนแล้วก็มาเนาะเกลี่ยไปก่อนนี่นี่เข้าโอเป้นะเป็นกาจ่อ เอจ่แนจจ้ม right ่าเอาไ้าจมันกินเ้ด evet ้เป็นกะตามด้วยกะันเรเพื่อนเย่นั่นดูบรรยากาศในวันนี้จอยกันห้งเฮียนหลวนก็ห้องเฮียนกมเลยกวาโนนั่นนั่นตัวนึแขนนานนั่นตัวละกัดกัดว่ะดูเมื่อเชีาว่นั่นขายปลาอะไนะ ดูดูมันเฮ็ดนะเหมืออเง่เคมันตึงเหลืเด็กขึ้นเอาเฮ็ดปาจอกนียวะอันนี้เมมจ้างทางเฮ็ดมาตัดเยวมาเผาใช่อ่ะนี่เดไปั้นเาขากลเล็กุนอยไก็เลยอ่ะานต้นไงขหันนูกกำปนว่าคันลักนี่ยอลาดูวันไหน คิไหนกเออเนาะคใหญ่แม่ยคใหญ่ลูกายใหญ่กันนะอินไเปใหญ่มันอะไรผ่านคยใหญ่ายใหญ่เน่ยอ้วนแล้วนี่ยกินปลากันนแมเตีรูวามซมีะรอันนี้เป็นห้องแกงเหรอแกงผักเหรอแกงกัมไตเหรอถอดแตร์มูหมักตั้งแกงเหรอพี่พี่เมยลูก ทดเต็มมาคือหุงเป็นพักใต้เตะอันนี้ก็สาส้มสาขมก็เป็นพักใต้เตะหนึ่นกันแล้วก็ส,สาํสาหาร plane plane. ับมื่อไงก็เฮาคาดเติยอนยังลือกว่าก้นายแหกก่อนเนาะอ่ะมาสุขะมาสุขะเออไปกับตัวในอันช่อง y ยูทูปใครยัดช่อง YouTube ไว้เปยนอับเบลตั้งมูตั้งหางโอเคให้ก็เพราะว่าอุ้ยก็เขาเจียงในก็กด เด็กกดไลค์ดกดแชร์กดซับสไคร b ์บ,บันคาด้ด้จริงจริงป้อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาไนะห,หนเข้าแต่ไรหันอันตั้งเปิดเลยครับเนาะเอาคาใหม่สงค้าสำหรับเมื่อไงเกาะกนายก็่ะตั้งในเกาะกำลังปิ้งปลาอ,อบซุกซุกไอาตาลูกต้องไม่เข้า,ม,านะมันไม่องใส่ดีเนาะนี่มัหลบปั่นเอาเนาะป๊อปอป๊อปเลย ตัคากงยดอยู hmm. water, t <t ah ah ่เยความเกียแเก็เลไประดับเงอนเลเนาะตังีกนะมันนีสาตับรลัวนะมดของมีเรงตั้งหางดงการลองจิ้มด้วยก่อนอืมหวานอ่ะชิ้นเราเมื่อวัน นะแต่ก็ลองตัวนะอื้าวพี่พอนปลาแอบปลาแอบโอกาอดีขนาดนี้เนาะอย่างขั้นรัดปลาแอบเขาดังปังนานะปลาแอบใส่ักบุ้าโชว์มาปลาแอบตงอ่ะปลาปิงหรึเป่าเ่งเกนอันหน่เนเถอะ อร่อยอย่างก็ปาปิงงบนะ่ะปาปิงปาปิงงบนะทางแยนไปอ่ะมันนั่นทำอาเฮดสาดับลูเนี่ยนะสาดตับรูั้งในก็อก่อไฟน้ำช่วงน้ำชาไ้อ่ะเครื่องน้ำไหนยว่ะเครื่องในเฮลก็หงอบแฮ ยืบเกกนี่ทำกันะไปไหนนั่นไปไหนไปไหนอ๋อลูกสมคะนี่หน่อโอถเลือปถือกล้องถือเอามือฉันเปื้อนเี๋ไปถือได้ไงถือกล้องถ้าเกามาถือกล้องถ่ายให้หน่อยน้แพ้ก็ได้อ่ะน้องแพ้มาเสร็จแล้วก็ต้องมัดเลยเนี่ยโอเคนะ

โอเคนะโอเคนะในก็จับเอาในค่ับในก็อ่ในค่ะมาด้วยบรรยากาศเนาะออนลูกอ้อนหลานมามานั่งปิกนิกกันในครับอ่ะออย่างนัพี่แม่หลวงเขามานั่นอ๋อตีมาเฮ็ดตีน่ะครับ โ้งเกบาง่อาเขาว่าเยาเอาอันอันเป็นตังอันอยู่ตั้งหลังนะยาวๆน้ำแล้วมานี่น้ำจิ้มสามรสไ่เหนวะไปเลยโอ้ินมด้วยเกี่ยวอือใส่ผักชีน้ำนี่ครับมาลุ้นกันรัไฟเขาจะจ้บจับเนี่ยเนาะมาลุ้นกัน เอามาแ้เามาเจ๋งอะล้วอยู่นั่นนั่นอะอ่าอันนี้ก็าคาดีใส่ไพ่นะาคาดีมาใส่ไพ่กันนะ้าคาดีมาใส่ไพ่ก่อนเน่นอบอ่าจุดใส่ยางให้ก่อนล้ลม จุดเสียยางมันติดจับจับเออรับอ่ะเขา,า,าขาติดจับจับ,จบนำไปตัวนะเฮ้อจับนะยัง